ก็ ถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวจะติดปัตยาให้ ผัวเก่า เด็กก่อน เด็กคนไหนก็ไม่รู้ อ้าว
หมด
แดงหมดไม่เป็นไรครับ
อุด
มาตรฐานเดิมครับอุดหูอุดหัว นี่ตามันครับตามันจะได้รู้ว่าตามัน อุดไว้ซะ อุดไว้การเลือดไหลนะพ่อหนุ่ม ปลาเรียบร้อย พ่อหนุ่มอุดบาดแผลซะนี่ใช้สมุนไพรไทย
มาครับ นับสามแล้วเริ่มยิงฮะเตะเตะไปเรื่อยระวังผู้ยิงพร้อมนับสามแล้วไปหนึ่งสองสามไป เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
1 2 3 4 5โอเคครับถือว่าได้
ครับ
ถือว่าพอใช้ได้
ครับครับ
ยังไม่ดีมาก เพราะว่า จังหวะที่ผมยืนเมื่อกี้คือลักษณะหันข้างให้ ภัยคุกคาม แล้ว กลับตัวชักจังหวะกำเนี่ยผมชักปืนขึ้น นี่คือเป็นการฝึกบ่อยๆฮะแล้วเราจะชิน ขอบคุณครับ
ไป